ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่า ช่วงนี้พิษไดเรกกำลังเล่นงานดาราหลายๆคนนะคะล่าสุดบอยกรบอยกร
โอ้ค่ะ อ๋อไปออกงานเมื่อวานนะคะ
โดนกับเขาเหมือนกันนะคะพี่บอย ปกรณ์ไปไดเรกหาใครพี่แจ๊ค
ค่ะจียอนค่ะแต่พูดถึงงานเมื่อวานนี้ใกล้ๆกับราชมังคลาเลยค่ะที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะไปออกงานสามหนุ่มนะคะเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์เขาเนี่ยแหละค่ะบอย
ค่ะ อืม
ปกรณ์โดนเมาส์ค่ะว่าเป็นเจ้าพ่อ direct เช่นเดียวกันค่ะ direct หาจียอน
เออ
안녕하세요 ซึ่งจียอนว่าก็จียอนก็ชอบพี่บอยเหมือนกันนะคะเอาล่ะ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่พี่แจ็คเป็นญี่ปุ่นตอนนี้เป็นเกาหลีก็ได้นะ
ก็จียอนบอกว่าพี่บอยก็นี่ค่ะเลือกเอาเลยนะคะ
เออเอาไปถามพี่บอยดีกว่าว่าจะเลือกฝั่งซ้ายหรือจะเลือกฝั่งขวานะคะ
ว่าจะเลือก จียอนหรือ ก็ต้องเลือกนะคะ
จียอนเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกวันนั้นแหละครับวันวันทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ครับ ไม่จีบไม่จีบไม่ได้จีบเลยครับคือเรื่อง direct มันก็เป็นช่องทางนึงในการติดต่อในใน inbox ของ Instagram อะไรอย่างเงี้ยก็ direct กับคนที่รู้จักคือเราไม่ได้คิดเรื่องจีบเขาก็แค่ว่าเออ เป็นเพื่อนร่วมงานเฉยๆผมผมไม่ได้ไปหยอดเขาผ่านการ direct อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ผมก็แค่ขอบคุณนะขอบคุณเคย direct ก็กับเพื่อนหรือว่าคุยกับแฟนคลับที่แบบว่าเออรู้จักสนิทกันผมก็ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าแบบถ้า direct กับเคยแต่ว่าไม่เคยลักษณะแบบว่าในเชิงจีบหรือชู้สาวไม่มีครับ
ค่ะอันนี้จียอนก็บอกเลยนะคะว่าพี่บอยไม่ค่อย
อืม
direct มาเลยอันนี้จะไป <laughs> สุพรรณก็คือจริงๆเนี่ยบอยเอาจริงๆนะคะถ้าถามว่า
ค่ะ
direct ไหมมีค่ะแต่ว่าถ้าแบบไปจงไปจีบเนี่ยไม่ค่อยนะคะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปห้าปีหกปีที่แล้วคงจำได้นะคะลิศสาวที่เกาหลีนะคะนางคงไม่กล้าจะ
อืม
indirect ใครค่ะแล้วอีกอันหนึ่งก็ต้องเล่าให้ฟังก็ต้องบอกตรงๆว่าสนิทกับบอย
ค่ะ
นางเป็นคนไม่รับโทรศัพท์ทักไลน์ไปเนี่ยค่ะคือนานมากกว่าจะตอบถ้ามีธุระด่วนโทรหาเลย
อืม คิดว่ามีธุระด่วนส่งจดหมาย
ใช่ <laughs> แต่ว่าแจ็คกะลีนชวนมาดูคิงส์คัพแล้วนะ
ค่ะ มาไหม
อ่านางบอกว่าจะมาอยู่นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมสรุปแล้วคนที่เขา direct มาหาก็น่าจะเป็นแจ็คกะลีนนั่นเองนะคะเพราะว่า
แจ็คกะรีน อ่ะเป็นว่าสรุปว่าไดเรกหาจียอนเนี่ย
เขามา ไม่เชียง
ขอบคุณเรื่องงานเฉยๆแต่ถ้าไดเรกมาจีบเนี่ยน่าจะจีบพี่แจ๊ค
ค่ะ บ้า
เอา